สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างไฟต์นี้
วันนี้ซ้อมมาดีเต็มที่ครับ
คิดคิดไหมว่ามันจะจบไวแบบนี้
คิดอยู่ครับผมเล่นตัวเองด้วยมั่นใจด้วยครับ
มันจะเอาได้ตัวเองด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
ทุ่มทุนเลย
ใช่ผมลองตัวเองทุกราคาเลยครับ
อืม
ก่อนขึ้นเวทีครับ
ขึ้นขึ้นมานี่เราเป็นรองทางฝั่งอิทธิพลเนี่ยเรา
เป็นผมว่าที่เป็นรองอ่ะเป็นรองแค่หน้าเสือครับแค่นั้นแหละ
เราไม่รู้สึกกดดันอะไรเลย
ไม่เลยครับ
สบายสบายเลยวันนี้
ใช่ครับ
ลูกเตะขานี่เราวางแผนวางเกมมาจากค่ายหรือว่ายังไงน้องชาย
ใช่ครับเตะขามันฝีมือได้โดนขาทุกลายครับ
โดนขาหนักๆนี่ก็แย่ทุกรายอะเนาะ
ใช่ครับแต่น้องก็ก็มาดีครับมาแข็ง
น้องก็มาดีวันนี้
ใช่ครับแต่อาจจะโดนลูกหนัก
อืม
เบียดไปครับ
เรามาได้ลูกเตะขานี่ในช่วงตรงไหนที่เราว่าคิดว่าเราเห็น
โอ้ตั้งแต่ยกแรกแล้วพี่
เราเห็นเราเห็นเขาแบบว่าโดนขาแล้วมีสะดุ้ง
ใช่ครับ
เราก็ย้ำมาตลอด
ใช่ครับ
แล้วก็มาจบที่
ยกสามครับ
ยกสามเลยนะ โอ้โห นี่วางแผนวางเกมมาอย่างดีเลย
ใช่ใช่ครับ
วันนี้เมื่อกี้เห็นบอกว่าเว้วว่ามีอัดฉีดให้เราเท่าไหร่วันนี้
ยังแสนหนึ่งแสนครับแสน
หนึ่งแสนบาท โอ้โหถือว่า
ใช่ครับ
ได้อีกไฟต์หนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับไฟต์นี้เกมการชกของเราถือว่าพอใจไหม
วันนี้ก็ภูมิใจภูมิใจมากครับเป็นของขวัญปีใหม่ตัวเองด้วยครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาชนะเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ด้วยครับวันเกิดแม่วันวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมาครับ
อ๋อวันนี้ก็คือ อ๋อ วันที่ห้าธันวาคือเป็นวันเกิดของแม่แล้วก็มอบเป็นของขวัญให้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ก็ไฟต์นี้ก็ถือว่าไฟต์ที่แล้วมาก็สะดุด
ใช่คือพลิกสู้ราคาสวนครับ
อืม
มันยกมันเป็นต่อแปดหนึ่งสิบหนึ่งครับล่าสุดที่ราชดำเนิน
กลับมาไฟต์นี้นี่ทำสำเร็จ
ใช่ครับ
โอ้โห ถือว่าวันนี้ก็
ประสบความสำเร็จได้
ก้าวมาก้าวข้ามมาอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้น้องชาย
ไฟนี้ผมขอขอบคุณพ่อแม่ครับ หัวหน้าค่ายพี่นกพี่ลาวังน้าด้วงครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนครับเทรนเนอร์ แล้วก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ครับขอบคุณน้าหมายครับขอบคุณน้าทิศที่ประกบมวยครับที่ช่วยสร้างฝันผมให้เป็นจริงครับ
ไฟต์ที่แล้วที่เราแพ้มาเนี่ยเราแพ้ให้ใคร
แพ้สมานชัยครับชูสวนราคามาครับ
อยากแก้มือไหมน้อง
อยากแก้มือครับ
น้ำหนักไหนดีที่คิดว่า
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่ห้าเนี่ยเนาะ อยากแก้มือเอาฝากโปรโมเตอร์หน่อยว่าอยากแก้มือกับสมานชัย
ก็มีโปรโมเตอร์นักศิษย์ทักมาหาลูกพี่ว่าถ้าชนะไฟนี้ได้ให้ชิงแชมป์อ้อมน้อยร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ ให้ชิงแชมป์อ้อมน้อยร้อยยี่สิบหกปอนด์
ร้อยยี่สิบหกปอนด์อ้อมน้อยกับใคร
ยังไม่แน่ใจครับนักศิษย์บอกนางบอกมาว่าถ้าถ้าผ่านไปนี้ได้ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าไฟชนะไฟนี้ก็ ให้ชิงแชมป์อ่ะก็ต้องติดตามนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ฝากพี่น้องแฟนมวยทางบ้านช่วยติดตามเราหน่อยครับ
ใช่ ครับผม ก็ฝากพี่น้องชาวแฟนบอล เอฟ ซี ผมทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้ดีที่สุดไปครับ
ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ